สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดรวนล่มนะคะ ก็จะมาถ่ายภาพบรรยากาศการก่อสร้างเจดีย์ให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็จะมีช่างมา ทำอะไรเนาะน่าจะปูกระเบื้องนะคะ ท่านผู้ชมทางบันไดนะคะ นี่นะคะ การก่อสร้าง พระเจดีย์ก็ คืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมคะแอดก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เคยร่วมสมทบทุนสร้างพระเจดีย์ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยอง ในครั้งนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะก็ ขออนุโมทนาสาธุกับ FC ทุกท่านที่ใจบุญนะคะ ร่วมบุญมา เมื่อหลายครั้งก่อนนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าแอดก็ไม่ค่อยได้มา ถ่ายภาพบรรยากาศให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้จะพามาชมพระเจดีย์นะคะ นี่นะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูช่างกันนะคะ ว่าวันนี้ช่างมาทำอะไรกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้เข้าวัดหลายวันแล้วนะคะ ท่านผู้ชมโอ้ช่างมาปูกระเบื้องค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ ปูกระเบื้องนะคะ สีสวยงามมากค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะช่าง สวัสดีค่ะพี่อ๋อปูกระเบื้องอยู่ใช่ไหมคะ
ครับปู
อ๋อใกล้จะเสร็จแล้วเนาะพี่เนาะ
บันได
ได้แล้ว
อ๋อจ้ะโอ้โหสีสวยมากค่ะ ท่านผู้ชมคะ
มีเรื่องเลย
ก็ ขึ้นไปได้เหรอพี่
ได้ขึ้นไปได้
ชั้นนี้ได้
อ๋อจ้ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ถ่ายต่อ
เดี๋ยวแอดจะพาไปชมข้างบนก่อนนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ บันไดขึ้นไปนะคะ มาพี่สร้อยมาโอ้ย
ได้ครับ
มาชม
ขึ้นได้แต่ชั้นนี้เพราะข้างบนเอาพระขึ้นแล้วครับ
เจดีย์กันนะคะจะพา FC ไปชมนะคะ
ชั้นสองนี้ขึ้นได้อยู่
เนี่ยนะคะ บันไดนะคะ ท่านผู้ชม ก็ก่อสร้างนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ท่านผู้ชม
ยังชั้นนี้ยัง ชั้นบนเอาขึ้นนะครับ
ข้างบนก็จะมีช่างทาสีอยู่นะคะ นี่นะคะทำประตูเข้าค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ประตูสวยงามมากๆค่ะ ช่างกำลังทาสีอยู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
จ้า
จะทายห้อง
อ๋อ <laughs> ทาสีเนาะพี่เนาะใกล้เสร็จหรือยังคะพี่
ยังเลยเยอะแยะ
อ๋อได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนาะคุณพี่เนี่ย
ประมาณ25
25%
งานตกแต่งเยอะ
อ๋อเหลือเยอะเนาะงานตกแต่งเหลือเยอะค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ สวยงามมากๆค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอฟพามาชมข้างในนะคะ ข้างในก็จะทาสีชมพูนะคะ ท่านผู้ชม ใครอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะถ้า อยากจะทำบุญก็สอบถามแอดมาได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้หมายเลขบัญชีทางวัดไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับพี่สร้อยนะคะ จากจอมปลวกนะคะ ท่านผู้ชมคะตามแอดไปเลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับพี่สร้อยผู้โชคดีนะคะ ก็งวดที่ผ่านมาพี่สร้อยก็โชคดีนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะสวัสดีค่ะ พี่สร้อย
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะได้ข่าวว่าโชคดีใช่ไหมคะพี่สร้อย
จ้าโชคดีค่ะ
โอ้โหพี่สร้อยโชคดีอยู่คนเดียวเลยเนาะพี่สร้อยเดินด้วยกันทุกวัน
จ้า จ้า
ทำไมแอดไม่โชคดีเหมือนพี่สร้อยเลยเนาะ พี่สร้อยไม่บอกแอดบ้างเลย
ยิ้มอย่างเดียว
เอายิ้มอย่างเดียว คนโชคดีก็ยิ้มอย่างเดียวมีความสุขค่ะ
ยิ้มอย่างเดียว
ท่านผู้ชมคนโชคดีนะคะ
จ้า
อ๋อถูกตัวไหนคะพี่สร้อย
ถูกตัวนี้จ้า
ตัวไหนเนาะได้ตัวเลขมายังไงเนาะ
แฟนเขาส่งมาให้ค่ะ
อ๋อเลขจากแฟนส่งมาให้เนาะ
เขาฉีดอะไรนะคิว ฉีดวัคซีนอะ
ฉีดวัคซีนโควิดป้องกันโควิดเนาะ
จ้า จ้าแฟนเขาส่งมาให้เมื่อวันที่16จ้า
อ๋อ แฟนส่งมาให้อ๋อ
จ้าพี่สอยซื้อตามนี้ค่ะ
อ๋อนี่นะคะ ท่านผู้ชมพี่สร้อยก็ซื้อได้โชคกับบัตรคิวของแฟน เนาะที่ว่า
จ้า
ให้ไปฉีดโควิดนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ส่งบัตรคิวมาให้ พี่สร้อยเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะท่านผู้ชม
เมื่อวันที่ 16จ้า
อ๋อเมื่อวันที่16
จ้าส่งมาปุ๊บพี่ซอยก็ซื้อไป
ส่งปุ๊บซื้อปั๊บเลยเนาะ
จ้า
อ๋อก็เลยโชคดีเนาะพี่สร้อยเนาะ
ค่ะ
ถูกเยอะไหมคะพี่สร้อย
นิดหน่อยได้ซื้อขนมกิน
อ๋อ <laughs> พี่สร้อยก็โชคดีจริงๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ถูกเลข14นะคะ เต็มๆค่ะ
พี่ซอยไม่ได้กลับ
เนี่ยนะคะ ไม่ต้องคิดมากเลยเนาะ14เข้าเต็มๆเนาะ
จบ จ้า
ตรงด้วยค่ะ ท่านผู้ชม
พอได้ซื้อช็อกโกแลต
ไม่ต้องกลับเนาะ <laughs> อ๋อพี่สร้อยดวงดีจังเลยเนาะอ๋อวันหลังบอกแอดด้วยนะคะ พี่สร้อย
จ้า
จะได้โชคดีด้วยกันเนาะ
จ้า
ก็วันนั้นวันที่16พี่สร้อยก็ไปหาแอดเนาะ
จ้า
เอาลงนะค่ะเอาลงวันที่16พี่สร้อยก็ไปหาแอดที่บ้านเนาะ
จ้า จ้า
แล้วก็บอกให้แอดจดตัวเลขให้เนาะ
จ้า
จดตัวเลข จดมีตัวไหนบ้างเนาะวันนั้นนะ
จ้า
วันนั้นเราซื้อตัวไหนบ้างเนาะ
ซื้อ
ก็มี14แต่ว่าพี่สร้อยไม่ให้กลับเนาะ
จ้า จ้า
ซื้อ14แล้วก็
ก็
97
จ้าแต่ไม่กลับ
ไม่กลับพี่สร้อยบอกว่าไม่ต้องกลับ อุ้ยถ้ากลับนะพี่สร้อยได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
จ้าจ้า
เพราะว่า97นะมันออก79ค่ะพี่สร้อย
จ้า จ้า นั่นแหละ
ทำไมไม่กลับเนาะพี่สร้อยเนาะ
นั่นสิถึงว่า
ที่หลังอย่าซื้อแบบนี้นะพี่สร้อยนะ
จ้าจ้า
ที่หลังถ้าซื้อตัวไหนต้องกลับด้วยต้องกลับทุกตัวค่ะ
นั่นแหละ 14ไม่กลับให้แอดเขียนให้
<laughs> ใช่14ก็ไม่ได้กลับเนาะ
นะบอกว่าไม่ต้องกลับแล
อ๋อ
้ว97อ่ะ97ก็ไม่ต้องกลับ
ใช่แอดเป็นคนเขียนให้กับมือเนาะ
ดู จ้า
แต่ว่าแอดก็ไม่มีดวงนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เลยไม่ได้ใส่ตามพี่สร้อยเนาะ
จ้า
อีกอย่างก็ไม่ค่อยชอบค่ะพี่สร้อยไม่ค่อยชอบค่ะ
จ้า นั่นแหละ
ตัวที่ชอบคือ58ค่ะ ไปบุก58ค่ะ <laughs> หงายท้องตึ้งเลยค่ะพี่สร้อย
พี่ชัยหัวเราะอย่างเดียว
<laughs> แอดนี่ ไม่โชคดีเลยค่ะท่านผู้ชม เนาะพี่สร้อยเนาะ
พอสัมผัสปุ๊บพี่ชัยหัวเราะเลย
<laughs> พี่สร้อยก็อารมณ์ดีตลอดนะคะท่านผู้ชมคะใครได้อยู่กับพี่สร้อยแล้วหายเครียดเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
มานี่เลย
<laughs> ก็แอดก็จะเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปกับพี่สร้อยประจำเนาะพี่
จ้ะ
ค่ะ แล้วงวดนี้ฝันได้ยังคะพี่สร้อย
ยังจ้ะยังไม่ฝัน
ยังไม่ฝันเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าพี่สร้อยฝันเมื่อไหร่ก็บอกแอดด้วยนะคะเพราะว่า FC ก็รอติดตามกันเยอะค่ะพี่สร้อยค่ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
วันนี้เราจะไปขอโชคขอลาภกับ จอมปลวกก่อนเนาะพี่สร้อยเนาะเดี๋ยวให้พี่สร้อยคนโชคดีเป็นคนจุดธูปขอจากจอมปลวกนะคะท่านผู้ชมคะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวตามแอดกับพี่สร้อยไปเลยนะคะขอบคุณมากค่ะพี่สร้อยขอบพระคุณค่ะสวัสดี
จ้ะ
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมพี่สร้อยก็กำลังจุดธูปขอโชคกับจอมปลวกนะคะวันนี้แอดก็ให้พี่สร้อยเป็นคนขอโชคไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะเพราะว่า พี่สร้อยก็โชคดีมาตลอดนะคะท่านผู้ชมเป็นคนที่ว่าดวงเฮงมากๆนะคะ งวดที่ผ่านมาก็โชคดีนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าความฝันของพี่สร้อยก็ยังไม่ฝันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับพี่สร้อยกันนะคะ ค่ะทีนี้เราไปส่องดูเลยค่ะพี่สร้อยแล้วนะคะ เห็นได้ยังคะพี่สร้อย
เห็นแล้วจ้ะ84
เห็นแล้ว84จุดไหนเนาะพี่สร้อย
จุดนี้จ้ะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้จ้ะ จุดนี้จ้ะอันนี้8อันนี้4
เดี๋ยวแอดขอส่องด้วยคนนะคะพี่ ไม่รู้ว่า FC จะมองเห็นไหมเนาะ เห็นไหมคะพี่ ในจุดไหนคะพี่สร้อย
ตรงนี้จ้ะจุดนี้จ้ะนี่เนี่ย
ตรงนั้นเป็นเลข8 เนาะ
8 จ้ะตรงนี้เป็นเลข4
โอ้ย
เนี่ย
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมพี่สร้อยบอกว่ามองเห็นเป็น84นะคะ เห็น2ตัวเองบอกพี่สร้อย
จ้ะเห็นสองตัวเองจ้ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่มากเลย
แต่ว่ามองถ้ามาดูใกล้ๆไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่ายืนอยู่ฝั่งไกลๆจะมองเห็นค่ะพี่สร้อย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
84เนาะ
จ้ะ
ตรงจุดนี้เนาะพี่สร้อยตรงนี้เป็นเลข8เนาะ
จ้าจ้า
ตรงนี้เป็นเลข8นะคะท่านผู้ชม
จ้าจ้านั่นแหละ
และตรงนี้จะเป็นเลข4เนาะ
จ้านั่นแหละ
นี่นะคะแต่ว่าทำไมดูไปดูมาตัวเลขเหมือนจะเปลี่ยนนะคะ ถ้ามาดูใกล้ตัวเลขเปลี่ยนค่ะถ้าดูไกลก็84ค่ะ
จ้า
เนาะ
อือฮึ
ไม่รู้ก็เอาตามพี่สร้อยนี่แหละพี่สร้อยเห็นตัวไหนก็ตัวนั้นแหละเนาะ
จ้า จ้า
เพราะว่าพี่สร้อยเป็นคนมีดวงนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้แอดก็ยังไม่ค่อยมีดวงเหมือนพี่สร้อยเนาะ <laughs> ต้องอาศัย บุญดวงกับพี่สร้อยนะคะท่านผู้ชมคะพี่สร้อยบอกว่ามองเห็นเป็น8448นะคะ จากจอมปลวกที่วัดเรือล่มนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจอมปลวกก็เคยให้โชคมาแล้วนะคะแต่ว่าพักหลังๆแอดไม่ค่อยได้มาขอเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาขอโชคกับพี่สร้อยไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ใครมองเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาได้ข่าวว่าป้าจันมาขอโชคกับจอมปลวกแล้วก็ ตัวเลขเข้านะคะท่านผู้ชมคะ แต่ว่าแอดก็ไม่ได้ เจอกับป้าจันนะคะ ป้าจันบอกว่าถ้าซื้อ3ตัวก็คงจะได้3ตัวโต๊ดนะคะ ก็เชื่อว่าจอมปลวกยังให้โชคเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับบุญและก็ดวงของแต่ละท่านนะคะว่าจะมีบุญวาสนาพอหรือไม่นะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะส่งให้ FC ทางบ้านส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แวบแรกที่พี่สร้อยเห็นก็มองเห็นเป็น8448นะคะ
ว่ามุ่งมาเด้ โอ้สบาย บัดออกแล้วมูดอก แต่ว่ามู
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะว่า จะชอบ ตัวไหนได้บ้างนะคะเพราะว่าพี่สร้อยก็มองเห็นเป็น8448นะคะ ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ เพราะว่าการส่องการมองก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับจอมปลวกแม่นๆนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็โอ้ยจะดักโอ้ยมึงก็คองก็ยังติงแม่กระจิกกระจุก